เรโซนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ
ผมณฤทธิ์ ภักดีภูเบศรจากหัวหินครับ
เอ่อ คุณณฤทธิ์วันนี้คุณจะมาโชว์อะไรครับ
วันนี้นะครับผมจะมา entertain คนดูด้วยมือเปล่าเพียงสองข้างครับ
งั้นเชิญเลยครับ ผมชอบนะ
ขอบคุณครับ
คุณคุณณฤทธิ์ไปแสดงเป็นอาชีพหรือว่าทำแบบนี้ที่ไหนบ้าง
แสดงแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วโชว์คุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหม
ครับมีหลาย step ครับ
โอ้
อยากดูชุดต่อไปต้องให้ผมเข้ารอบก่อนครับ
<laughs> ไม่บังคับเรา
ชอบแล้วไงคะ
คุณชอบไหมล่ะครับ
ชอบ
ผมก็ชอบครับเชื่อว่าทุกคนคงชอบนะครับเอ่อตัดสินเลยไหมครับ ผมให้อาจารย์ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
เบนก็ให้ผ่านเหมือนกันค่ะ
ผ่านครับ
ครับ